สวัสดีครับผม TOM SURVIVOR ครับ อยู่กับผมอีกแล้วมั้ยเนี่ย เสร็จจากให้จากสวนจากหน้าก็ มาเขาเองจะมาขึ้น หุงเขาก่อน มื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดเมนูไอ้ได้เมนูแปลกมาครับได้สมองวัวมา <laughs> มาเสียร้องมาหมกเบิ่ง ออกมาเป็นทรงใดบ่ได้กินโดนล่ะบางคนนี่เขาก็มักเด้ ก็หูแซ่บบ่แซ่บครับมาเบิ่งโอ้มื้อนี้ลมดีครับ เดี๋ยวมาเขาไอ้หุงเขาจักบาทก่อน ครับผม นี่สมองหมู <laughs> เย้ ผู้ใดเคยกินนะครับ เตรียมเครื่องจักบาทก่อน พริก หอมกระเทียมครับตะไคร้ สูตรบ้านๆเขานี่แหละ ต้นหอมก็มี ตำเครื่องใส่จักบาทก่อน หาผักชี พริกแห้งครับ กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ครับขาดไม่ได้ ตำนะครับอันนี้ เอาแค่พอหยาบๆครับบ่ ถึงกับว่าต้องเอาไอ้ ให้มันละเอียดหรอกครับ เรียบร้อยแล้วครับสมองครับสมอง ตกเครื่องใส่ครับ ซาว มะกรูดนี่ใบมะกรูด เอาใบมะกรูดอ่อนครับกำลังดีครับถ้าแก่แล้วมันบ่แซ่บ มันสิ ฉุน นี่พริกเดี๋ยวเอาเครื่อง ขาดปลาแดกปลาแดกร้อยครับเดี๋ยวปลาแดกมาลงก่อน ขาปลาแดกสมองลงเลยใบตอง เย้ มึงครับ ผักโผล่หน่อยเนี่ยเดี๋ยว YouTube เขาจะว่า ความนัวคู่ครัวคุณ อืมโอ้ เรียบร้อยครับอันนี้ล้อฮอครับ นี่เดี๋ยวนะ ครับ พอฮอครับผมพอดีผมถือกล้องวัฒนา ได้ไหม ห่อแบบบ้านๆเนี่ยแหละครับ วันนี้แม่ไปอยู่ครับ เรียบร้อยครับผม ย่าง ครับผม แต่เบิ้งย่างไปเรื่อยๆก่อนครับ ใส่เขายักบาทก่อน ว่า อืม กล้องเขาก็มีนะครับใส่แต่อันนี้ก็ได้หรอก นัวขึ้น ว้าว แซ่บ อ่าพลิกอีกจากด้านก่อนมานะ ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว อันนี้ย่างยอดลิ้นฟ้า บ้านเราอื่นยอดอย่างภาษาไทยยอดพริกกาวครับ เออเอาละ อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว หมกสมอง มันแตกมาครับผม เดี๋ยวย่างอีกฝั่งหนึ่งครับใกล้เสร็จแล้ว โอ้ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้เขา ให้หนูทดลองอีกแล้วครับ พี่ครับ
เอ้า นี่ยังแหลง
อ่าของแปลกครับ
เอ้ยผิดกระบุนมาล่ะ
เอ้ยทีเด็ดแสงระวีสีสัน
อ๋อ
กับข้าวเฮ็ดไว้แล้วครับ
ไอ้ปุ๊ไอ้เดี๋ยวขอถามจะคำนะครับ อันนี้จะมงละ อันนี้จะมงละ
บ่ายโมงพอดีครับผม
บ่ายโมงรอ
ครับ
ไอ้ โทรเอิ้นผมเนี่ยตอนจะมง
อ่าเก้าโมงเช้าครับ
เก้าโมง เขายังไงเขาเที่ยงเขาเศร้าเนี่ย
อันรวมเลยครับมัดรวมมาเล้ย
โอ เห็นบาปมันเลยว่ะ จริงๆแล้วมันสิว่าแซ่บไปไหนมันก็ต้องกินน่ะมันหิวอ่ะ
อ่า อ่า มาครับ แกะครับแกะ
หืม โอ้ยนี่ยังเนี่ย
แกะดีๆฮะ แกเป็นบ่แล้วเนี่ย โอ้ยเบิ่งมันโมโหหิวครับ โอ้ โอ้โอเคอยู่นะ
สุกบ่ล่ะ
สุกสุกสุก
โอ้ยแดงจริงๆนี่น่ะเนี่ย
สุกสุกเนี่ยเอาบ้างเนี่ยเขาก็กินกันทั้งซี่ละเขาไม่ให้มันแข็งขนาดนั้น กินใส่ผักน้ำเออ
อย่ามันเข้า
บอกเขา เสื้อนี่นะสุกแล้วสุกแล้ว
มือแล้วครับนั่นสิล่ะ หน่วยกล้าตายเฮ็ดจังไดก็ต้องมากินก่อนหมู่
ครับผม
อืม อืมมันเค็มเลยว่ะอืม
เค็มเหรอ
อืมเค็มว่ะ
ต้องกินในผสมกับอันนี้ถ้าเป็นไปกินแต่เครื่องมันสิเค็มเพราะว่าสมองมันอ่ะ
อืม
อ่ะข้าวเหนียวครับ หนึ่งเรียบร้อยข้าวเหนียวก็ได้ อ่ะครับข้าวเหนียวครับพี่ อ่ะพ่อมา อ่ะ ทดลองอีกท่านหนึ่งครับ
ไม่เคยกิน
ลองก่อนไม่เสียหาย นี่
ทุกอย่าง
สุกแล้วสุกแล้วนั่นแหละเขากินกันอย่างนั้นแหละอ่ะกัดเข้าปากเลย ลองดู
กินดีกันด้วย
<laughs> เป็นไง
อืม แล้วผมก็เขียวมังกร
อ่าใช่ มันต้องเข้ากันใส่เครื่องสิถ้าเป็นกินนั่นนะมันจะเค็ม
ได้ได้
โอ้ ทำยังไงครับ บ่มีลูกโดด โอ้ อืมหอมครับหอม
ลีลาไหนเนี่ย
อ่ะ อืม หอม อืมครับ ครับครับ
อ๋อแถมแถมแถม
อืม
อ๋อแถมเนาะ
โอ้สองเม็ดโพดโพดออกสัว
เนาะ
รสชาติมันเนี่ย มันจะออกมันมัน มันมันเค็มเค็มหอมหอมๆครับนุ่มๆ
ไอ้ที่เหลือที่เหลือนี่ให้หมาบ่แรง
<laughs> ว่าบาปหลาย อืม อืมเกี่ยวลูกก่อน อืม มันมันนุ่มๆครับ แล้ว งั้นขอบคุณหลายๆนะครับที่เบิ้ง บ่ค่อยมีสาระหรอก แซ่บก็แซ่บขอบคุณหลายๆครับผม